สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอก วิธีนะครับ รถบางคันจะมีปัญหาเสียงจี๊ดจี๊ดจี๊ดบางทีก็อาจจะ ไม่ใช่เกิดจากสายพานอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นที่แบริ่งตัวลูกรอกตัวตั้งสายพานเครื่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ลูกรอกตัวตั้งสายพานเครื่อง ตัวนี้จะเป็น แบริ่งนะครับ เบอร์ นี้นะครับ เบอร์นี่เลยหกสามศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นต้องมีรหัส ซี สาม นะครับ เพราะว่าเป็น รอกความเร็วสูง แล้วก็ฝาเป็นฝา ยางหรือฝาพลาสติกนะครับสองด้าน นะครับ อันนี้คือเป็นลูกรอกตัวตั้งสายพานเครื่องนะครับ ตัวนี้จะมีสองลูกนะครับ ใช้ใช้เบริ่งสองลูก นะครับ วิธีก็คือ ตอกนะครับ ใช้ ใช้ด้ามส่งนะครับ ด้ามส่งตอกออกเลยนะครับ ครับ ถ้าหากว่าบางคันออกยากก็ต้องไปอัดแท่นไฮไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็แล้วก็ตอกใส่กลับ เข้าไปเหมือนเดิม นะครับ นี่ก็คือลูกเก่าที่เปลี่ยนออก นะครับ อันนี้ เวลาตอกก็เอาลูกแรกส่งไปก่อน แล้วก็ลูกสองนะครับ แล้วจากนั้นก็ ไอช่วงลูกแรกใส่ไปเนี่ยเราก็อาจจะเอาแบริ่งเก่านะครับ วางทาบแล้วก็ค่อยๆตีลงไป นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีนี้ก็ได้ตีสลับนะครับ เป็นกากบาทค่อยๆตีลงไป นะครับ เอาไม้รองด้วยนะครับ กัน มูเล่เสียหายนะครับ พอตีลงไปเสร็จปุ๊บก็ ก็ดูให้ขอบ นะครับ ชิดพอดี สองลูก นะครับ ส่วนอีกลูกหนึ่ง ลูกนึงก็จะเป็น ลูกรอกตัวตั้งนะครับ เป็นลูกรอกตัวตั้งสายพาน power นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้ว ก็ใช้เบอร์เดียวกัน หกสามศูนย์หนึ่ง นะครับ รหัส ซี สาม ด้วยนะครับ ผมใช้ของ เอส เค เอฟ นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่อันนี้ตัวนี้เป็นสายพาน power ครับ ใช้ลูกเดียว แต่สายพานเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนตอกออกนะครับ เพราะว่า คนเดียวก็เลยมาบอกวิธี แค่นี้นะครับ บางทีเสียงดังชิดๆสายพานตั้งตึงแล้วก็ไม่หายอะไรเงี้ย สายพานก็ไม่แตกไม่อะไรนะครับ ก็ นั่นได้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนสายพาน power เลยนะครับ พอดูสภาพแล้ว ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าท่านใดตรวจสายพานตรงนี้แล้วเป็นรอยแตกก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้นี่มันยังดีอยู่ครับ แต่ผมเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ ไหนๆก็มีของแล้วก็เปลี่ยนเลย แต่ว่าสายพานเครื่องผมยังไม่เปลี่ยน เพราะมันยังยังดีอยู่ นะครับ อันนี้สายพาน power นะครับ สายพาน power ก็จะเป็นรหัส ตัวนี้เลยครับ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้าห้าศูนย์ อี บี เจ็ดสิบ เอ นะครับ ส่วนสายพานเครื่อง นะครับ สายพานเครื่อง อันนี้ผมก็เปลี่ยนมานานแล้วนะครับสายพานเครื่อง นะครับสายพานเครื่องก็จะเป็นรหัส เอ่อหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ อี บี เจ็ดสิบสี่ นะครับ อันนี้ ก็เป็นสายพานเครื่องของ นิสสัน นาวาร่า D40 ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรสำหรับ ท่านที่มีรถ นิสสัน นาวาร่า D40 นะครับ อันนี้บางอย่างนะครับที่ผมมาถ่ายทอดนี่ก็คือเราสามารถทำเองได้นะครับ ซื้อ แบริ่งนะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ ของ เอส เค เอฟ นะครับ ย้ำอีกทีคือเบอร์ หกสามศูนย์หนึ่ง สอง อาร์ เอส เอช ซี สาม ซึ่งเป็นลูกปืนความเร็วสูงสำหรับรอบสูงนะครับ ลูกหนึ่งประมาณร้อยครับร้อยนิดๆ แล้วแต่ร้านค้านะครับ อันนี้ผมซื้อมาราคาร้อยสามบาท ต่อลูกนะครับสามลูก ก็ประมาณสามร้อยนิดๆนะครับ อันนี้ สำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับ รายละเอียดอาจจะไม่เยอะแต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม